No one's gonna beat your dumpling eating record.
ฮอดเรือนแล้วค่ะ
Someone's about to beat your dumpling eating record.
ไปรับมาจากโรงเรียน นางเพชรซี่ปวดท้องว่าซั่นเดะ
Who's eating my dumpling?
ก็ยังว่าอยู่แม่ปูว่าคันสิเป็นไข้เป็นหยังคือสิบ่มีหยังมื้อเช้านี่ยังดีๆอยู่เลยค่ะ ครูว่าปวดท้องว่าซั่นเดะ แต่ว่าโตบ่ร้อนคิงบ่ร้อนดอกค่ะ ครูว่าเด็กน้อยมื้อนี้เด็กน้อยกลับบ้านหลายคนเพราะว่านี่ล่ะค่ะปวดท้องกันนี่ล่ะบ่สบายท้องกัน แม่นอาหารอยู่โรงเรียนบ่รึว่ามันเป็นช่วง บ้านนี้คันสมมุติว่าเด็กคนหนึ่งป่วยเป็นโรคท้องแหน่นี่ ท้องเสียเขาเอิ้นหมอคูกเนาะค่ะ คันคนหนึ่งท้องเสียหรืออ้วกแหน่มันก็สิติดกันไปเลยเด็กน้อยมันเล่นนำกันน่ะค่ะ นี่ก็ได้นี่เฮีย ให้กินอัน
You lost your son? Yes.
แม่ต้มอันให้กินน้ำแต่ว่าอยู่คันอยู่เรือนแม่ปูสิให้ลูกกินอันน้ำที่ต้มแล้วค่ะต้มน้ำให้แล้วก็เอาแช่เย็นไว้ให้
I'm very sorry.
บ่ซั้นก็บ่ก็ปล่อยให้มันเย็นให้กินน้ำเย็น
Thank you. Well,
มื้อ นี้ก็
good luck to you.
นั่นล่ะก็เลยต้องได้อยู่เฝ้า
I hope you find your son.
อันพี่ภูมิมันที่จริงแม่ปูก็ต้องไป รับตอนนั้น 4:30 อะค่ะ
And I hope you find your father.
ก็เลยต้องโทรบอกให้พ่อเขาอันบ้านเด้อมื้อนี้มื้อเดียวนึงดอกให้ไปรับลูกให้แหน่ เพราะว่า คันแม่ปูสิไปรับภูมิ
Son?
ก็สิน้องเพชรก็สิบ่มีคนเบิ่งซี้น่ะค่ะคันสิปล่อยไว้เรือนได้มันก็เป็นไปบ่ได้คันสิไปรับอ้าย ก็เลยให้พ่อเขาแบบว่า แวบออกจากที่ทำงานนะคะอาศัยช่วงเบรก
I can't believe you're alive.
แบบ พักสัก15นาทีน่ะฟ้าวไปรับลูกมาส่งให้แม่ปูแหน่รับอ้ายภูมิ
Oh, I thought I lost you forever, little Lotus.
ส่วนปุ๊บปั๊บมันอยู่ไกลบ่เป็นหยังดอกค่ะ
Okay.
มันบ่ได้ ไกลคือโรงเรียนอ้าย
This is very embarrassing, but I think you've got me confused with a panda named Lotus.
เนาะ ปุ๊บปั๊บอยู่ใกล้เรือนอยู่ก็
My name is Poe.
10นาทีบ่ถึง10นาทีเด้แม่ปูก็พอสิให้น้องเพชรมันอยู่ห้องผู้เดียวได้อยู่บ้านผู้เดียวได้อยู่
See, Little Lotus was the name you were given at birth.
ดอก
Really? Really? <laughs>
ก็เลยให้นอนพักค่ะ
Years and you're really here?
ให้เพิ่นนอนพักเบิ่ง เสียถ้าเบิ่งอาการมื้ออื่นเป็นจั่งใด
Oh, Dad! I don't know <laughs> what I'm supposed to call you.
I'm pretty sure you said his name is Lee.
เนี่ยค่ะมันเมื่อยอีหลีคันยามเวลาที่แบบว่า
Come here.
ลูกบ่สำบายจั่งซี้น่ะค่ะแฮ่งคันบ่สำบายพร้อมกันแล้วมันแฮ่ง
Such good care of my son.
อยากสิแยกร่างเลยล่ะ
Your son?
ค่ะ
Now hold on just a minute.
แล้วแม่ปูนี่
How do we know this
สิตกใจและสิเป็นกังวลอีหลีเลยเวลาคันได้ยินคันเวลาเบอร์โทรศัพท์
stranger
Belly's
เขาโทรศัพท์เจ้าของคันเป็นเบอร์โทรของ
Let me teach you how to belly golf.
โรงเรียนพี่ภูมิพี่เพชรโรงเรียนปุ๊บปั๊บจั่งซี้น่ะคันโทรมานี่แม่ปูสิว่าโอ๊ยตายละป่วยแล้วบ่น้อลูกบ่สำบายบ่น้อต้องมีหยังคือกันเกี่ยวกับลูกอะค่ะ คือพอๆกันกับคันแม่นโทรศัพท์จากเมืองไทยมาก็สิไปกังวลเอาผู้เฒ่าอยู่เรือนเป็นจั่งใดน้อจั่งซี้น่ะ
But I still don't understand. I thought Noah was the only panda left.
ยังไคอยู่ค่ะ บ้านนี้เขาให้ความสำคัญกับเด็กน้อยอยู่อย่างเจ้านายเขาก็เข้าใจอยู่จั่งซี้น่ะค่ะ
Panda Village in the A secret pin!
เจ้านายเขาก็เข้าใจอยู่ว่าเออลูกบ่สำบายเขาก็บ่ว่าหยังเขาก็บอกว่าเออเธอไปดูแลให้เซาก่อนเด้อมื้ออื่นคันบ่ทันได้เซาก็หยุดพักได้จั่งซี้น่ะค่ะ
If no one could find you.
ผู้ร่วมงานก็ดีนำค่ะที่ว่าโทรปุ๊บเพิ่นก็มาเลยจั่งซี้นะเพิ่นก็บ่นั่นเพิ่นก็มาเฮ็ดให้แทนเลยจั่งซี้
What's all this about a dragon warrior? How did you know I was a dragon warrior?
แม่ปูก็ปั่นจักรยานจนที่ว่า
That too?
แทบสิฝ่าไฟแดงล่ะค่ะเพราะว่าฟ้าวนำลูก
And a gift shop. I
ฟ้าวเทื่อมันเป็นหยังหลายมาฮอดโรงเรียนแล้วก็มันก็บ่ได้เป็นหยังหลายดอกมันก็นั่ง นั่งอยู่โต๊ะล่ะค่ะ
Yeah, there's so much
นั่งพักอยู่โต๊ะอยู่ล่ะ
Proud.
ก็นึกว่าแม่นลูกซมลูกอ้วกลูกนอนซมติซั้นดอก
I'm really awesome.
แล้วก็นั่งนั่งนั่ง นั่งซื่อๆอยู่อะค่ะนั่ง ซึมๆนิดๆจั่งซี้น่ะ ก็เลยเอิ้นครูมาถามครูก็มารายงานว่าเขาบอกว่าเขาปวดท้องว่าซั้นเดะ หรือบางเทื่อเด็กน้อยอาจจะมีความรู้สึกว่าท้องบ่สบายท้องค่ะอาจจะเป็นวงๆเวงๆแต่ว่าเด็กน้อยมันอาจบอกบ่ถูกจั่งซี้น่ะก็สิบอกว่า ปวดท้องไปเลยจั่งซี้น่ะค่ะ ครูบอกว่าเด็กน้อยกลับบ้านหลายคนอยู่มื้อนี้ญ้อนปวดท้องนี่ล่ะ
Were you gonna say
ก็เลยโอ้ย อันเป็นโรคติดแต่คันมันเป็นอันป่วยติดต่อกันจั่งซี้มันได้หยุดเป็นอาทิตย์พู้นเดะค่ะแล้วคันผู้หนึ่งเป็นอยู่เรือนจั่งซี้น่ะมันก็สิติดกันไปเดะขนาดเรือนแม่ปูนี่มีแอลกอฮอล์ติดบ้านประจำเดะเวลาลูกอ้วกหรือลูกเข้าห้องน้ำจั่งซี้น่ะเวลาลูกป่วยจั่งซี้แม่ปูสิล้างสิเช็ดให้มันฆ่าเชื้อมันบ่ให้มันติดกันก็ยังบางเทื่อก็ยังเป็นต่อกันอยู่อะค่ะ แต่ก็รอเบิ่งอาการเบิ่งเนาะค่ะว่าจั่งใด
The battle
ก็หวังว่าคงสิบ่เป็นหยังหลายดอกค่ะ จั่งซั้นแม่ปูก็สิได้หยุดงานอีกมื้ออื่นหั้นล่ะ
Check it out. It's the legendary Battle Rickshaw of Emperor Hawk.
เฮ้ยสู้ๆกันไปเนาะค่ะมนุษย์แม่
Sweet ride.
เฮ็ดให้ดีที่สุด
We're not supposed to touch
ทั้งงานนอกงานใน
Sorry, sorry.
เอ้ย
Yeah, you probably should.